ทางเดินก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ช่วงยอสองถึงยอสาม ดู ข้างซ้ายเป็นหน้าผา เป็นเหวลึกลงไปครับ เดินมันก็ต้องระวัง ดูครับ ดูครับ ถึงแล้วยอสี่ บรรยากาศยามเช้าครับ มีพัก อยู่หลังเดียวคือหลังที่ผมพัก นอนหลับสนิทเลยเมื่อคืน เพลียจากการเดินขึ้นเขา ดูบรรยากาศครับ ยามเช้าๆ ช่วงกลางวันร้อนหน่อยๆครับ ตกค่ำอากาศเย็นสบาย นอนสบายเลยนะ สวัสดีครับ เช้าวันที่สอง ที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะครับ ขอว่ามา ตรงจุดยุทธศาสตร์ ที่สองหรือยสองนะครับ เมื่อวานก็พาขึ้นไปชมลานกลางเต็นท์ข้างบนนะครับ บนนู้น นะครับ เสร็จแล้วก็ลงไปข้างล่าง วันนี้ตัดสินใจครับว่า จะลงไปที่ ข้างล่างสถานีรถไฟเลยหรือจะ ขึ้นไปให้ถึงจุด ยสาม ยสี่ เพื่อรอรถไฟตอนเย็น เดินทางกลับ ก็ตัดสินใจ พาไปยอสามยอสี่ครับ เช้าวันนี้ นี่ครับมาถึงแล้วครับ ตรงนี้ยอสองนะครับ ยอสามก็สามพันเมตรสามกิโลนะครับทางไปยอสามยอสี่ ลานกลางเต็นท์ก่อนนี่ครับเมื่อวานพาขึ้นไปชมแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่ยอสามยอสี่ครับไปกันครับ ทางนี้ครับ ยอสามยอสี่ ทางเดินก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ช่วงยอสองถึงยอสาม ตัว ข้างซ้ายเป็นหน้าผา เป็นเหวลึกลงไปครับ เดินก็ต้องระวัง ดูครับ เหลืออีกหนึ่งกิโลก็จะถึง ยอสามครับ ดูวิวข้างล่างครับ ไปต่อครับไปต่อ ไปถึงยอสาม ดูครับข้างล่างเป็นเหวเลยครับ เมื่อกี้สวนกับนักท่องเที่ยวสองท่าน เดินขึ้นไปบอกไม่มีใครแล้วครับมีผมก็คนเดียวแหละเพราะว่า กลุ่มที่นอนเต็นท์ก็ขึ้นไปแต่เช้านะครับเราลงไปแล้ว อันนี้ถึงจะถึงยอสามแล้วครับ จากยอสามไปที่ยอสี่ก็อีกหนึ่งกิโลครับ ก็ใกล้จะถึงโอ้โหดูครับ ทาง ต้องระวังครับระวังเพราะฝนตกทาง น้ำมันเซาะขาดหมดเลยครับดู ถึงแล้วครับ นี่น่าจะเป็นยอสาม อันนี้รั้วของอะไรเลย ถึงแล้วครับยอสาม เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวพักสักครู่ครับเมื่อกี้เดินขึ้นมายาวๆนั่งพัก แล้วเดินต่อ ไปต่อยอสี่ครับ เดินไต่ระดับมาเรื่อยๆ ยอสี่ไปด้านนี้ครับ เดี๋ยวพามาชมตรงนี้ ทางซ้ายจังหวัดลำพูนทางขวาจังหวัดลำปางครับ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนอยู่ด้านนี้ครับ ส่วนจังหวัดลำปางอยู่ด้านนี้ครับ ทางเดินขึ้นไป ยอสี่ ประมาณ ห้าร้อยเมตร จะถึงแล้ว อีกห้าร้อยเมตร ก็จะพิชิตยอดดอยขุนตาลแล้วครับ กำลังเดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ ดูด้านล่างครับ ยอสี่นี่ครับห้าร้อยเมตรสุดท้ายนี่ก็ เอาเรื่อง เขาเรียกวัดใจกันเลยครับ เห็นข้างหน้าแล้วครับ เนินวัดใจครับ จุดหมายก็คือ จุดสูงสุดของยอดดอยขุนตาล นี่เดินขึ้นมาได้ประมาณสามร้อยเมตรกว่าๆ ไปเนินวัดใจครับ ใกล้จะถึงแล้วครับอีกนิดอีกนิด เราเดินขึ้นมาถึงจุดตรงนี้ นะครับ ไต่ระดับมาประมาณห้าร้อยเมตร เกือบห้าร้อยเมตรครับ ยังเหลืออีกนู่นครับเนินสุดท้าย ถ้าขึ้นไปปุ๊บก็จะถึงจุดสูงสุดของ อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เราจะไปพิชิตกันครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใช้เวลาจากจุดลงทะเบียน ข้างล่างสุด ขึ้นมาประมาณแปดโมงครึ่งครับ ประมาณนะครับจำเวลาไม่ได้น่าจะไปแปดโมงครึ่ง น่าจะแปดโมงครึ่ง นี่ สิบโมงสี่สิบสองแล้วครับ ก็สองชั่วโมงนิดๆ เดินขึ้นไปถึงก็ ตีไป ตีไปสองชั่วโมงครึ่งครับ ตัวเลขกลมๆ ขึ้นมาแล้วไม่ถึงเลยครับ ดูครับ หลายระดับมาก มาเจอเนินนี้เนินสุดท้ายอีก อีกนิดครับอีกนิด เป็นดอยแรก และ ยอดภูเขาแรกนะครับที่มาพิชิตนะครับ สำหรับตัวผม ยอดดอยอุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตาล เห็นแล้ว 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 ดูครับ ถึงแล้วยอสี่ ว้าว คุณคือผู้พิชิต ยอดดอยขุนตาล ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เมตรครับ ดูครับ โอ้ โหดูข้างหน้าครับหมอก ก็อากาศจะไม่ค่อยโปร่งครับข้างบนมีเมฆฝน ดูด้านนี้ครับ ดูครับด้านหน้าเผลอแป๊บเดียว เต็มไปด้วยเมฆฝนครับ ไม่ใช่หมอกนะครับน่าจะเป็นเมฆฝน ไหลไปทางขวานะครับ ดูครับ ไหลไปด้าน ก็คงจะเดินลงดอยขุนตาลแล้วครับ มองทางลงนี่ธรรมดามากครับแต่ตอนขึ้นมาเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องครับ ก็ทริปนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ทีแรกคิดว่าจะไม่ขึ้นครับ จองตั๋วรถไฟไปช่วงสี่โมงห้าสิบ สี่โมงเย็นนะครับ ก็ถ้า อยู่เฉยๆไม่รู้จะไปไหนก็เลยตัดสินใจ ขึ้นมายอสี่ครับ ก็ทริปนี้ สำเร็จภารกิจครับพิชิตยอดดอยขุนตาล เพราะเมื่อวานขึ้นมาแค่ยอสองครับ ก็มาคนเดียวครับมาแล้วก็ ไม่ได้ขึ้น ไม่กล้าขึ้น แล้วก็รู้สึกล้าด้วยครับจากการเดินทางเมื่อวานเดินทางนั่งรถไฟมา ก็นอนก็ไม่ค่อยหลับครับก็ เพลียๆก็เลย ตัดสินใจลงไป ทีแรกก็คิดว่าจะไม่ขึ้นแล้วครับ ก็ตัดสินใจขึ้นมาได้พักผ่อนหนึ่งคืนก็ขึ้นมาก็โอเคครับ ก็ สุขภาพดีครับ ร่างกายพร้อม มาพิชิตกันได้เลยนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ขอ จบที่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดติดตามในชม คลิปต่อๆไปครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ